ตอนที่2แก๊งแมวปุกปุยกับแสงดาวในป่าใหญ่ เช้าวันต่อมา แก๊งแมวทั้งสี่ตัวออกเดินทางไปยังป่าใหญ่ เพื่อหาทางกลับบ้านให้ลูกแมวระฆังน้อย พวกมันเดินผ่านทุ่งหญ้า ข้ามลำธารเล็กๆ จนถึงป่าที่มีแสงดาวส่องลอดลงมาสวยระยิบระยับ แต่ทันใดนั้น เสียงฮู้ก็ดังขึ้นมาจากบนต้นไม้สูง นั่นตัวอะไรกัน ตะวันขนฟูขึ้นทันที มะลิแหงนมอง แล้วเห็นว่าเป็นนกฮูกแก่ตัวใหญ่ นกฮูกหัวเราะเบาๆ ข้าเห็นลูกแมวตัวนี้ตกจากรถเข็นเมื่อวาน ลูกแมวระฆังน้อยดีใจจนตาเป็นประกาย งั้นหนูจะได้กลับบ้านแล้วเหรอคะ นกฮูกพยักหน้า บ้านของเจ้ามีอยู่ข้างทุ่งดอกดาวเรืองนั่นไง พวกแมวจึงพาลูกแมวเดินไปจนถึงทุ่งดาวเรือง เจ้าของเด็กหญิงตัวเล็กๆ วิ่งเข้ามากอดลูกแมวนั่น หนูละคัง หนูอยู่ไหนตั้งนาน แก๊งแมวปุกปุยมองภาพนั้นแล้วยิ้ม ก่อนจะกลับบ้านกันในตอนเย็น พร้อมแสงดาวที่ระยิบระยับเหนือหัว และเสียงกรุ้งกลิ้งเบาๆ ที่ยังดังตามลมมา ราวกับบอกว่า ขอบคุณนะ เพื่อนรัก
ฝันดีนะหนูน้อย แล้วพบกันในนิทานตอนต่อไปนะจ๊ะ